สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับ อี พี นี้ก็พาเพื่อนๆมาผสมหมูแม่พันธุ์เนาะครับ ตามคลิปก่อนนี่ที่ผมได้ลงให้เพื่อนๆได้เบิ่ง หมูแม่พันธุ์เพิ่นมีอาการติดสัดเนาะครับ เพิ่นก็สิร้องครางอยู่ตลอดเนาะครับ เราก็เลยรอให้เพิ่นนิ่งสักพักหนึ่ง
นิ่งนิ่งนิ่ง
ก็ซื้อน้ำเชื้อหลอดครับเพื่อนๆ มาผสมให้เพิ่นเนาะครับ ตอนผสมเราก็ต้องคอยลูบหลังให้เพิ่นเนาะครับเนาะ ให้เพิ่นรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็สบายตัว เพื่อให้น้ำเชื้อได้เข้าผสมในตัวเพิ่นเนาะครับ ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละเราก็ต้อง
อืมนิ่งนิ่งนิ่ง
อ่า สอดสายยางเข้าไปทั้งอวัยวะเพศของเพิ่นเนาะครับเนาะ สำหรับให้น้ำเชื้อไหลเข้าไปผสมกับไข่ของเพิ่น ก็มารอลุ้นกันครับเพื่อนๆ เพราะว่าแม่พันธุ์สองตัวที่คลอดออกมาเราก็ได้อยู่ตัวหนึ่งสิบห้าตัว แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็ห้าตัว ตอนนี้ก็น้องสาวกับน้องเขยเนาะครับเนาะ ก็ดูแลให้อยู่หน้าหนองบัวพู้นล่ะครับ ก็เริ่มชำนาญขึ้นแล้วครับ แต่ก่อนนี่ก็
อืมอืม
ศึกษากับผู้เพิ่นเลี้ยงก่อนนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
สมให้แล้วนิ่ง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 
ตอนนี้ก็เริ่มชำนาญขึ้นมาแล้ว
จะได้ติด
ก็ผสมเอง อาการของสัตว์ ถ้าป่วยถ้าติดสัดจั่งซี้ก็สังเกตอาการของเพิ่นเนาะครับ ก็เริ่มสิรู้ความต้องการของเพิ่นแล้ว ก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ก็เสียอย่างเดียวตอนนี้ราคาหมูบ่ค่อยดีเนาะครับเนาะ ก็นำมาฝากเพื่อนๆคือเก่าครับ